สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเซอร์ไพรส์คุณนายน้อยนะคะ ที่โรงเรียนนะคะ สวัสดีวันวาเลนไทน์ทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกคนนึกว่านางหายไปไหนตั้งนาน นางแอบไปซื้อ บอกว่ากลัวกลัวแม่หิว นางวิ่งไปซื้อมาให้ นึกว่าหนีไปเล่นไหนตั้งนานอ้า น่ารักมากจ้า น้องๆอยู่ศูนย์วิทยาศาสตร์นะคะทุกคน น้องดูแลอยู่ศูนย์วิทยาศาสตร์ค่ะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะจ๊ะ พ่อฝากมา พอแล้วพอแล้ว พอพอพอ แล้ว
อยากรู้เพียงว่าความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่า ถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่า ฉันไม่คิดไปเองใช่ไหม ฉันที่ฉันไม่เคยส่งไป ส่งไปไม่เคยถึงเธอ วันที่เราทะเลาะกันเหลือเธอเจ็บครั้ง จำได้ไหม วันที่เราทะเลาะกันยังอยู่ทุกครั้ง แต่ความทรงจำยังทำให้ฉันคิดแต่ไม่ถึง คิดคิดแต่ไม่ถึงเธอคิดแต่ไม่ถึง คิดคิดแต่ไม่ถึงเธอเธอรู้บ้างไหม ยังมีใจทนทุกข์ทรมานอยากรู้เพียงว่าความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่า ถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่า ฉันไม่คิดไปเองใช่ไหม ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป ส่งไปไม่เพียงในความทรงจำที่มีเราเรื่อยมา แค่นึกภาพตอนนั้นฉันก็มีน้ำตา รู้บ้างไหมว่าเจ็บแค่ไหน ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป ส่งไปไม่เคยถึงเธอเลย ไม่เคยถึงเธอเลย ถ้าเธอนั้นจะไม่กลับมา อยากให้รู้ว่าทุกทุกช่วงเวลา ไม่เคยไม่คิดถึงเธอเลย
เฮ้ยแอบเซอร์ไพรส์เหรอ
สำหรับนักเรียนนะครับที่ยังมีคูปองหลงเหลืออยู่นะครับ
อะแอบเซอร์ไพรส์เหรอแอบเซอร์ไพรส์ขึ้นไปร้องเพลง
ให้นักเรียนไปใช้สิทธิ์ในการซื้อของนะครับผมจะมีของกินนะครับด้านหลัง
นี่หว่า
จะมีพวงกุญแจนะครับอยู่ในตู้
ประกอบไปด้วย Teacher เอ็มแล้วก็คณะครูประถมศึกษาปีที่หกแล้วก็ตัวนักเรียนนะคะที่มีสไตล์ของ
Love me as away. He give me Gucci bag and he give me big money. I can feel because of you. I don't care people talking to me. You are my little love. My sugar daddy. เงินทองมันเป็นของนอกกาย ดวงใจนี่มอบให้ป้าป๋าหนูไม่ดื้อแล้วก็ไม่งอแงนะคะ แต่บางทีก็มีเรื่องวุ่นวาย จริงๆไม่กวนใจป้าป๋าแต่ตอนนี้หนูเดือดร้อนจริงๆนะคะ
ใครร้องได้ร้องตามเลยนะคะลูก
จะแม่ป้าจะแก่ ไม่แต่ที่โอ แต่แบบเนี้ยน่ารักจะตาย อ่อนทั้งวันยังไว้ไม่ darling มาชอบแต่เธอที่บอกใจลาที่บาให้บอกรักถึงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยพาหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้พอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้รถคันใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อมาชอบแต่เธอที่บอกใจลาที่บาให้บอกรักถึงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยพาหน่อยเติบโตดีๆต้องมีใช้พอซื้อให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้คอนโดใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารัก No, no, my darling, ooh, no, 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 darling.
Yo it's me Y Y Y ป๋าสั่งอะไรหรือยังแหมรู้ใจจัง สั่งที่หนูชอบ แปะซะปลาช่อนตัวใหญ่ ต้มยำน้ำใส หนูชอบชอบโอมากาเสะ chef's table ชั้นดี เชิญกอร์ดอนแรมเซ่จัดให้ทีสิ่งที่หนูชอบ แต่มีอีกสิ่งที่หนูอยากจะขอพ่ออะ
ถ้าฟ้าต้องเสียตัว ฟ้าต้องได้เป็นแอร์
ถึงแม้ว่าป้าจะแก่ ไม่ได้ที่โอ แต่แบบนี้น่ารักจะตาย อ่อนทั้งวันยังไว้ไม่ darling มาชอบแค่เธอที่บอกใจและที่บาให้พอรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้พอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้รถคันใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อมาชอบแค่เธอที่บอกใจและที่บาให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยกระเป๋าดีๆต้องไม่ใช้พอซื้อให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้คอนโดใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อแลกด้วยหัวใจ ให้ด้วยทั้งกายอยากขอบคุณฟ้าที่น้องฟ้ามาเจอพ่อ คนที่แสนดี คือพ่อคนนี้ จะเป็นเด็กดีตอบแทนที่ฟ้ารักพ่อ มาชอบแค่เธอที่บอกใจและที่บาให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้พอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้รถคันใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อมาชอบแค่เธอที่บอกใจและที่บาให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยกระเป๋าดีๆต้องไม่ใช้พอซื้อให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้คอนโดใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อ No no my darling ooh no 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 darling นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อ No no my darling ooh no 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 darling นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อ
ขอเสียงปรบ
สิบสี่กุมภาพันธ์นี้วันวาเลนไทน์ดอกกุหลาบช่อนี้ไม่รู้จะเอาให้ใครแต่คนเดียวเท่านั้นที่ฉันนั้นอยากให้ไปแต่ว่าเธอนั้นดันไม่เอาโอ้ยโอ้ยจะบ้าตายสิบสี่กุมภาพันธ์นี้วันวาเลนไทน์
คนข้าวกินอย่างเดียวเลย แล้วซื้อไปไม่กินอ่ะ อะไรอ่ะ น้ำอะไรอ่ะ